สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูมิลค์เชคมาฝากกันอีกครั้งนะคะ นั่นก็คือเมนูคุกกี้มิลค์เชคค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่ง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำคุกกี้มิลค์เชคกันเลยค่ะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ ไอศครีมวานิลาค่ะ นมรสจืด คุกกี้ค่ะ และช็อกโกแลตชิพค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาทำเมนูคุกกี้มิลค์เชคกันนะคะ ง่ายๆเลย ก็แค่นำไอศครีมวานิลานะคะ หรือว่าถ้าใครชอบเป็นช็อกโกแลตเนี่ยได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่เลย แต่วันนี้นะเลือกเป็นวานิลา เอาเป็นแบบ basic ก่อนละกัน ตามด้วย นมรสจืดนะคะ แล้วก็คุกกี้ค่ะ อันนี้จะอบเองหรือว่าจะซื้อมาตามซูเปอร์มาร์เก็ตมีขายอยู่นะคะ อันนี้เป็น choc chip cookie ค่ะ ใส่ลงไปเลย หักหน่อยดีกว่าเนาะ มันจะใหญ่เกินไป อันนี้เราทำทานเองใส่ เท่าไหร่ก็ได้ ตามด้วยช็อกโกแลตชิพค่ะ แล้วก็ปั่นเลย แล้วก็ปั่นเลยค่ะ แค่นี้พอค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่แก้วเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ คุกกี้มิลค์เชคของเราก็เสร็จแล้วนะคะ แค่จัดใส่แก้ว ทีนี้เราก็แค่บีบวิปปิ้งครีมค่ะ นี้นันตีไว้แล้วนะคะ แล้วก็ โรยด้วยช็อกโกแลตชิพค่ะ ก็อันนี้เป็นคุกกี้ที่แนนเอามาแค่บดๆไว้นะคะ โรยด้านบนก็ได้ค่ะ แล้วก็อันนี้อาจจะใหญ่เกินไปนะ ไม่เป็นไรเราก็เอาแค่นี้ก็ได้ค่ะ แค่นี้ก็ เสียบหลอด เสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูคุกกี้มิลค์เชคของเรานะคะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ